สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาพบกันนะครับมื้อนี้ได้ผัดกะเพราหมูสับใส่กุ้ง แล้วก็มีไข่ต้มนำแล้วก็ผักกับบ่มีหยังมีแต่ บักแตงมาเอาลุยเฟรมแซ่บๆกัน มาเลยครับ
แจ้งกันนะครับ พี่ อืมครับฮะ
เอาแบบราดข้าวใส่จั่งซี้เลย มันจั่งสิง่าย
อืม อืม ถ้าเปลี่ยนจากไข่ต้มเป็นไข่ดาวสิแซ่บกว่านี้
บ่
ครับ
เฟรมมาเขย่าบ่
มัน บ่เป็นหยังไข่ต้มก็ได้
<laughs>
แซ่บคือกัน
ต้มแซ่บ อืม แบ่ง แบ่งคนละฝั่งเลยมื้อนี้
อืม
<laughs> ผู้มีผักกับแล้วเป็นเบิ่งๆจั่งใดบุเนาะ ปกติมันต้องมีผักกับ <laughs> ผักสลัดผัก
เอ้ามันเป็นข้าวไงกลับจั่งใด
นั่นล่ะมันเป็นบางๆจั่งใดบุ แต่ก็แซ่บคือเก่า อืม อืม กุ้งเด้งๆเลย
อยากแห้งข้าวมื้อนี้
อืม ส่วนใจ เดี๋ยวว่ามื้อนี้บรรยากาศดีเด้ข้างนอกฝนตก
แม่น
เพิ่งเช้าตกไปเมื่อกี้ ฝนดีครับ
หมูตบก็ดีนะมันจั่งเย็น
อืม ทอดบ้านเลยช่วงนี้
อืม
หน้ากำลังงามเนาะเขากำลังงาม เขียวชอุ่มเหรอ
อืมผักกับเบิดล่ะ
<laughs> ส่วนแต่อย่างเดียวผมมีว่ากลับ
อืม
อืม อืมเอาไปไข่
เอาพอบ่เอาว่ะ
อืมเอาเลย
ขอบครับ
อืม อยากสมัคร
อืม
อืม ได้น้ำซุปน้ำซุปมันลองคอมันเนาะ <laughs> ติดคอ
ใช่เลยกินข้าวสิ
อืม
เราไม่นำมาลอง
แม่น แข็งอยู่ อืมนี่กุ้ง อืม แซ่บ
อืม
หูบ่เป้มเข้าหลายไปแล้วนี่เข้าเครื่องหม้อเลยนี่ <laughs> คนมันนี่อืม
เครื่องหม้อ
<laughs> มันแซ่บอ่ะ
อืม เอาก็มีแต่ผู้กินหลายๆนะมันเลยเบิด ให้ลูกกินหลายพ่อก็กินหลาย ก็อยากข้าวพร้อม
อืม ขี้โผใหญ่แล้ว
อืม
กินอิ่มนอนแซ่บโอ้กินแซ่บนอนอิ่ม
อย่างกินอิ่มนอนแซ่บ
<laughs> กินอิ่มนอนหลับ อ้วนซะมัน
อืม
แซ่บ คนมากินเนาะ
อิ่มแล้วก็น้ำ
อืม หืมเอาเบอร์เพิ่ม
โอ้แน่นเลย
<laughs> อืมอืม กินได้กลัวแล้วแซ่บแฮง
เพราะว่า ถูกไหม ท้องแตก
<laughs> ท้องสิแตกติ มาวันนี้ กินเลยสิพากันไปเนาะครับผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนิ่มพากินด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนน้อยพ่อมื้อหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ